ความมันเนี่ยโคตรมันเลยพี่น้อง โอ้ ฝนตกลงมาแบบนี้ติดกันเป็นแถบเลยพี่น้องสามคันครับ มาดูนะมาดูนะ โอ้มันจริงครับตอนนี้ เอาอาจารย์บอยเปิดแนวแล้วบาดเนี่ย จะรอดไหม คันนั้นกันดันกันแล้วดู ดูดันสุดทางพี่น้อง เดี๋ยวอีกประมาณสี่ห้าเที่ยวน่าจะวิ่งได้ครับฝนตกลงมาเมื่อกี้เนี่ย อู้ ตักโหดจริงอะ สามตักเต็มเลยพี่น้องนะครับสี่ตักใส่เล็กๆ ดูนะ โอ้ งานนี้คุ้มจริงครับพี่น้องเนี่ยเต็มแล้ว จานบอยใส่นิดเดียวแล้ว อู้ตักสบายเลยครับ อากาศดีๆแห้งๆเนี่ยจานบอยกินหมูเลยแหละตักงานตักเนี่ย เอา มาดูครับมาดิ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสิบครับเอา ลงแล้วแล้วแล้วโอ้ โอ้ อุ้ย เรียบร้อยครับจานบอย จานบอยอยู่ไหนจานบอย จานบอยอยู่ไหน จมกันไปแถบพี่น้องเอ้ย จานบอยจานบอย จานบอย โอ้ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ จานบอย โอ้ จานบอยลงมาแล้ว โอ้ งานนี้ โอ้ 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 สุดๆพี่น้อง จานบอยจี้ตัวแล้วเอา ติดติดไหมติดติดติดไหม ถึงไหนถึงไหนโอ้ โอ้ สุดสุด สุดสุดพี่น้อง โอ้โห งานนี้บอกเลยโอ้ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฝาท้ายมาเปิดพี่น้อง โอ้ยังเสียว จาน จานบอยจานบอย โอ้ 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 โคตรเสียวเลยจาน โอ้ ฝาท้ายบ่เปิดพี่น้อง โอ้โห รถไถต้องเคลียร์ทางด่วนเลยครับตอนนี้แมคโครอีกโอ้ อันนี้ต้องเปิดหน้าดินใหม่นะอาจารย์บอย เอาดินเปียกออกให้หมดครับ โอ้ โคตรเสียวเลยงานนี้พี่น้อง โอ้จมอยู่ท่านี่เนี่ยนี่นี่นี่ จมอยู่ท่านี้อีกบาทเนี่ย เรียบร้อยเลย เห็นแล้วเสียวครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ จานบอยเปิดทางแล้ว โอ้ <laughs> ตอนทำงานฝนเสือกตกพี่น้องเอ้ย ตอนแรกแดดเปรี้ยงๆครับเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะจังหวัดจันทร์เนี่ย พี่ใหญ่เราก็นอนจมอยู่เนี่ย เอฟ อาร์ สองร้อยสี่สิบครับ โอ้โห เหนื่อยเลยคนขับก็เหนื่อยครับมันเปียกนะผิวดินเปียกนะครับ แต่สภาพเลยน่าจมแน่นอนนะครับ แต่อาจารย์บอยต้องมาช่วยเนาะนะครับนี่ เปิดหน้าดินกันใหม่ครับ ไม่ง่ายครับงานนี้ขุดสระห้าไร่เนี่ย บอกเลยไม่หมูครับพี่น้อง ใช้คำว่าไม่หมู โอ้โหสุดๆงานนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่หมูไม่หมูงานนี้พี่น้อง โอ้โห จานบอยเคลียร์ทางด่วนเลยครับอือหือ มาดูกัน โอ้รถไถก็ช่วยครับตอนนี้ช่วยกันแล้ว ไม่ช่วยไม่ได้พี่น้องจมครับจม ฝนปีนี้ตกดีเสียเหลือเกิน นึกว่าจะพากันกินหมูเนาะ ฝนตกลงมาก่อนครับงานเข้าเลยพี่น้องเลย อาจารย์บอยต้องมาช่วยแล้วครับ มาแล้วมาแล้วอาจารย์บอยมาช่วยแล้วโอ้ อาจารย์บอยมาช่วยคันนี้แล้วนี่ โอ้โห โอ้โห เห็นแล้วเสียวพี่น้องเอ้ย ใช้คำว่าเสียวแรงเลยครับพี่น้อง เสียวสุดๆเสียวสุดๆอันนี้พี่น้อง โอ้โห โอ้ โอ้โห โคตรเสียวครับ โอ้ เอาไงเอาไง เอาไงจาน โอ้ย ยังเสียวเลยพี่น้อง โอ้โห นี่ มาดูอาจารย์บอยจะช่วยยังไงนะ โอ้โห งานนี้ยากครับ ต้องใช้เทคนิคและประสบการณ์พี่น้อง อาจารย์บอยทำไงครับ จะหิ้วอะ หิ้วเลยโอ้ โอ้ยโอ้ย ประสบการณ์พี่น้อง ประสบการณ์ โอ้โหประสบการณ์ครับอาจารย์บอย สุดๆ โอ้โห สุดๆละงานนี่พี่น้องเอ้ย เอา ยังลื่นพี่น้อง เอา เอายังอาจารย์บอยกลับมาเลยอาจารย์ อาจารย์ โอ้โอเคครับพี่น้องโอ้โห สุดๆครับงานนี้โอ้โห มันเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้าแมคโครสเมืองด้วยครับผม โอ้โหนุกกันเลยพี่น้องเอ้ย